สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาเจอกับโบและรายการเรื่องบ้านบ้าน by J Asset Management ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมกันบ้างค่ะ เชื่อว่าผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่กำลังรับชมกันอยู่ตอนนี้ อยากจะได้ห้องชุดสักหนึ่งห้องที่เดินทางได้อย่างสะดวกสบายใช่ไหมคะ วันนี้ค่ะเราอยู่ที่นี่กันแล้วกับ The Key ประชาชื่นค่ะ คอนโดมิเนียมแห่งนี้นะคะ อยู่บนถนนเลียบคลองประปาค่ะ เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย และที่สำคัญเลยนะคะ ที่นี่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ เพราะว่านะคะนอกจากในเรื่องของการเดินทางแล้ว มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลยนะคะ อย่างที่ตอนที่โบอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีสวนหย่อมนะคะ ขนาดใหญ่ให้คุณมาเดินเล่นกันได้ค่ะ มีสระว่ายน้ำนะคะ มีห้องฟิตเนสให้คุณมาออกกำลังกายด้วย และที่สำคัญเลยค่ะ ภายนอกโครงการแห่งนี้ ที่บอกนะคะว่าอยู่ใกล้กับสถานที่สำคัญมากมายเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ห้างสรรพสินค้า The Mall งามวงวานค่ะ Tesco Lotus Big C และก็แมคโครด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ อยู่ใกล้กับจุดขึ้นทางด่วนด้วย และก็ยังอยู่ใกล้นะคะกับ Impact Arena เมืองทองธานีอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าใครที่ฟังขนาดนี้แล้ว อยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้ ตามโบไปชมด้านบนกันดีกว่าค่ะ ค่ะและสำหรับห้องที่โบพามาชมกันนี้นะคะ อยู่ที่ชั้น 8 ค่ะ ห้องเลขที่ 111/251 ค่ะ ส่วนในห้องนะคะจะเป็นยังไงน่าอยู่ขนาดไหน ตามโบเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องชุดค่ะ มี 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและก็มีระเบียงห้องด้วยค่ะ ห้องนี้นะคะขนาดพื้นที่ค่ะอยู่ที่ 32.24 ตารางเมตรค่ะสำหรับห้องที่โบพามาชมกันตรงนี้นะคะ เดินเข้ามาปุ๊บค่ะ เราจะเจอกับห้องโถง ซึ่งตรงนี้เราสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ หรือว่าเป็นมุมรับแขกก็ได้ค่ะสำหรับห้องนี้จะเป็นห้องเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณสามารถ build in furniture หรือว่าเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์มาออกแบบตกแต่งห้องได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยค่ะ อย่างห้องนั่งเล่นตรงนี้นะคะ นอกจากจะเป็นพื้นที่ว่างแล้ว แต่ว่าเขาจะมี built in furniture ไว้ให้บางส่วนค่ะ มีกระจกบานใหญ่ ๆ แบบนี้ให้คุณสามารถนะคะสำรวจตัวเอง แต่งตัวสวยหรือยังนะคะ พร้อมจะออกไปทำงานหรือเปล่า เปิดจากประตูบานกระจกตรงนี้ค่ะ ด้านในก็จะเป็นชั้นวางของ หรือว่าสามารถวางรองเท้าก็ได้ค่ะ และเดินเข้ามาในห้องฝั่งซ้ายมือที่คุณเจอตรงนี้นะคะ จะเป็นมุมครัวค่ะ ซึ่งเรามีการ built in เฟอร์นิเจอร์ครัวไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะ และนอกจากตรงนี้แล้วนะคะ ยังมี 1 ระเบียงค่ะ ซึ่งระเบียงด้านนอกตรงนี้นะคะ คุณสามารถวางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมได้นะคะ อย่างเช่นราวตากผ้า หรือว่าจะวางเป็นมุมจิบกาแฟค่ะ มีโต๊ะมีเก้าอี้เล็ก ๆ ก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถทำเป็นมุมซักล้างก็ได้อีกด้วยค่ะ เดินเข้ามาในห้องนี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นห้องนอนค่ะ เป็นห้องเปล่าเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ออกแบบตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์เลยค่ะ อยากจะได้เป็นเตียงไซส์ขนาด 5 ฟุตหรือว่า 6 ฟุตก็ยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะ built-in เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติมนะคะ อย่างโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าตู้เสื้อผ้าก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วในห้องนี้เขาจะมี built-in เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เป็นตู้เสื้อผ้า 2 บานประตูเล็กให้นะคะ แล้วก็ที่ติดกันตรงนี้ค่ะ จะมี 1 ห้องน้ำซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน มีการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งของห้องน้ำให้ด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโด The Key ประชาชื่น เริ่มต้นที่หน้าพันทิพย์งามวงศ์วาน ขับตรงไป 900 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายที่แยกพงเพชร ขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับห้องที่โบพาไปชมกันวันนี้ค่ะ กับ The Key ประชาชื่นแห่งนี้นะคะ ท่านไหนที่ชมคลิปนี้แล้วอยากจะเป็นเจ้าของห้องที่โบพาไปชมกันนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากที่นี่แล้วเรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมาย ทั้งบ้านคอนโดมิเนียม หรือว่าใครอยากจะได้เป็นทาวน์โฮมโบก็มีให้ทุกท่านได้รับชมกันเช่นเดิมค่ะ และที่สำคัญเลยค่ะ เรามีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อ ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ครั้งหน้าอยากจะไปชมที่ไหนพิมพ์มาบอกกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ